สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าค่ะ ลูกค้าและผานเจ็ดตาช้างนะคะ สภาพสวยนะคะ แล้วก็เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์ค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ มาดูสภาพตัวเครื่องกันเลย สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะสำหรับคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ตัวนี้นะคะ มาดูสภาพรอบๆคันกันบ้างค่ะ สีสันของรถนะคะ สวยงามเป็นสีเดิมๆคู่ตัวนะคะ เบาะไม่มีขาดค่ะ ห้องเกียร์นะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้าสำหรับ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ตัวนี้นะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าเป็นยางโอตานินะคะ นี่ค่ะ ดอกเต็มสภาพสวย กระทะล้อเป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะสำหรับ คูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ตัวนี้นะคะ ยางแท้เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ ดอกยังสวยอยู่นะคะ เป็นสินค้ามาใหม่นะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ ตามแขนยกนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ถ่ายให้ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดเลยนะคะ เผื่อว่าท่านไหนคือไม่สะดวกมาดูรถสามารถโอนจองโอนมัดจำได้ค่ะ พี ที โอ นะคะ ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ตามแขนยกไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ เป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานค่ะ อ่า ตัวนี้มาพร้อมผานนะคะ เป็นผานเจ็ดตาช้างนะคะ นี่ค่ะ ใบเต็มนะคะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนค่ะ ตค ห้าเก้าหนึ่งหก สกลนครนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ รถมีเล่มทะเบียนพร้อมนะคะ สภาพยางคือดอกเต็มทั้งสี่เส้นนะคะ ยางสวยทั้งสี่เส้นค่ะ เดี๋ยวมาดูชั่วโมงรถกันนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาบนรถเรียบร้อย สำหรับชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคือสภาพดีมากดูไล่ให้ดูได้เลยนะคะ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ตัวนี้นะคะ น่าใช้นะคะ ดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ พร้อมใช้เลยนะคะสำหรับ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่า คูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส ตัวนี้นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่าและผานเจ็ดนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท พร้อมส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ สามหกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ ตัวนี้สามารถโอนจองโอนมัดจำได้นะคะ รายละเอียดก็สามารถโทรสอบถามได้ค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์ค่ะ ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะ